อวบอั๋นขยันรีวิว
มาดูกันครับว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone ในช่วงวันนี้นะครับ รุ่นไหนคุ้มสุด รุ่นไหนดีสุด ผมถาม AI เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Gemini Advanced นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Gemini เนี่ยเขาจะบอกแล้ว iPhone รุ่นไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับ มาครับ ผมก็จะพิมพ์ไปนะครับว่าช่วยดูนะให้หน่อยว่า iPhone ตอนนี้ซื้อรุ่นไหนคุ้มที่สุด มาครับ ผมก็จะพิมพ์แล้วครับว่าซื้อ iPhone รุ่นไหนคุ้มที่สุดนะครับ มาดู AI ครับว่าเขาจะแนะนำตัวไหนนะครับ นี่ มาแล้วเลยปุ๊บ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 นะ iPhone 15 Pro Max อ๋อ โอเค คุ้มที่สุดนะ 15 Pro Max 15 Pro 15 Pro Plus โอเค ขอถามต่อนะ รุ่นไหนประหยัด แต่ได้ครบสุดนะ ผมไปนะ รุ่นไหนประหยัดแต่ได้ครบสุดนะครับ เจ้า Gemini นะ จากGemini Advanced นะ เขาบอกเลยนะ ตัว iPhone 13 คุ้มสุดนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเรามาดูต่อนะครับว่าถ้าสั่งจาก Shopee นะ และ Lazada นะ ร้านไหนคุ้มสุด นี่ ผมก็ถามไปเลย ถ้าสั่งจาก Shopee Lazada นะ ร้านไหนคุ้มสุด นี่นะครับพิจารณาราคาเปรียบเทียบน่าเชื่อถือของร้านตรวจสอบคะแนนนะครับการรับประกันเนี่ยเขาบอกว่าของแถมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเคล็ดลับเนี่ยก็จะมีเลยว่ามันจะมีโปรโมชั่นนะทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับ ให้เปรียบเทียบส่วนลดต่างๆนะ โดยสรุปนะ ให้เปรียบเทียบข้อเสนอที่ดีสุดขอ ลิงก์ร้านนะครับ ที่ราคาถูก สุดนะครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำรายการให้ดูเลยนะว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่นะ ระบุในวันที่ด้วยนะ ให้ทุกท่านเนี่ยลองคลิกเข้าไปดูนะครับว่าในรายละเอียดเนี้ยมันได้โปรโมชั่นอย่างที่แสดงให้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะมันมีลิงก์ร้านนะ Lazada เป็น Last Fat นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าร้านนี้นะ Lazada ขาย 18,990 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะวางลิงก์ลงไปไว้ในคอมเมนต์นะครับ ทุกท่านคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ